ถามความรู้สึกจากพี่สาวกันนะคะว่าพี่สาวรู้สึกยังไงในการไปเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกนะคะก็ผ่านมาประมาณกี่ปี
อี
เออเออนั่นนะ
มาคะ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พักได้ไงอันโลกอสบอ
นางเนี่ยนางเนี่ยเออ
อ่าโล
เอาตังค์แล้วนะไป
กวันเดตัวกัน
กันแรกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ
สาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็จะมาเล่าประสบการณ์ในการพาพี่สาวนะคะไปเที่ยวกรุงเทพเป็นครั้งแรกเลยนะคะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกจากพี่สาวกันนะคะว่าพี่สาวรู้สึกยังไงในการไปเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกนะคะก็ผ่านมาประมาณกี่ปี
แปดแปดปี
ห้าปี แปดปีแล้วอ่ะ แปดปีแล้วนะคะเพราะใหม่ก็จำไม่ได้เนาะก็ได้พาพี่สาวนะคะไปเที่ยวกรุงเทพเนี่ยครั้งแรกเป็นยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกคิดถึงบ้านเราคิดถึงบ้านเราคิดถึงบ้านเรา
คิดถึงบ้านเราไปแล้วก็รู้สึกแบบคิดถึงบ้านเราเหมือนแบบว่าไป
อืม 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 ไปแล้วหนึ่งวันสองวันก็คิดถึงบ้าน
แรกได้ได้ขึ้นเครื่องบินเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมขึ้นเครื่องครั้งแรกนะ
อืม ตื่นเต้น ใช่
<laughs> ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นใช่ไหม
<laughs> อืม
เออตอนแรกก็ลืมไปเลยนะพี่สาวได้ขึ้นเครื่องด้วยสองครั้งเนาะ
อืม
ใช่ไหมไปกับหนูเนาะ
ไปกลับอืม
นะคะไปช่วยทำงานไปอะไรด้วยนะคะแล้วก็ไปเรียนได้เรียนหนังสือนิดนึงเนาะ นะคะก็ได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ประสบการณ์ไปเที่ยว
ไปเที่ยววัดพระแก้ว
วัดพระแก้วได้เข้าไปข้างในเนาะ
แล้วก็ ตึกใบโยก
ตึกใบโยกอ่า
แล้วก็
ตึกใบโยกนี่นะพาไปเนาะพี่พี่หนุ่มเนี่ย
อืมอืม อืม
พาไปนะคะแล้วก็ที่ไหนอีก
ไอ เขาคิด
ยังจำได้ไหม
จำได้
โอ้เอาคิสกุลนะคะที่แบบว่าไปเป็นกลุ่มเพื่อนที่โรงเรียนนะคะไปด้วยกันแบบนี้เนาะก็สนุกมากเลยนะทั้งนั้นเนาะแล้วก็ไปไหนอีกจำได้ไหม
อืม ไปกลับไปกลับมาก็มาทะเล
อ๋อแล้วก็กลับมาก็มาทะเลเจอทะเลครั้งแรกรู้สึกยังไง
ก็สนุก
สนุกไหม <laughs> สนุกนะคะอยากไปอีกไหม
ถ้า อยากไป
<laughs> อยากไป
<laughs> เออ
<laughs> อ่า
ถ้าไปถ้าเราไปกรุงเทพได้ไปเที่ยวแล้วไม่อยากกลับอ่ะ
อ่า พอไม่ได้ไปเที่ยวอยู่แต่ห้องก็รู้สึกคิดถึงบ้านใช่ไหมอ่านะคะ
เออ ถึงบ้าน
<laughs> ก็เป็นแบบนั้นนะคะเพราะใหม่ก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะหลังจากที่เรากลับบ้านไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วก็เราก็กลับมาที่กรุงเทพอะไรแบบนี้เนาะมีความรู้สึกว่าแบบ คิดถึงบ้านนะคะอยู่ๆก็แบบน้ำตาไหลออกมาอะไรแบบนี้เนาะคือจะเป็นแบบนั้นเป็นประจำเลยนะคะ
แล้วเคยพานางนะคะไปเดินห้างไปกินหมูย่างเกาหลีกันนะคะ นางก็ดีใจมากเลย แล้วก็พาไปดูหนังค่ะ ตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ แต่กลับไปนอนในโรงหนังนะคะ แล้วก็เสร็จจากโรงหนังก็มากินข้าวอะไรต่อ แล้วก็กลับมาห้องชวนนางว่ายน้ำออกกำลังกายแบบนี้นะคะ ก็ดีใจนะที่ได้พาพี่สาวไปเที่ยวแล้วก็ไหว้พระในกรุงเทพนั่นเองนะคะ
เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ใหม่ได้พาครอบครัวหรือว่าพี่สาวนะคะ ได้ไปเที่ยวประเทศไทยเนาะเป็นครั้งแรกก็ดีใจที่สุดเลยนะคะ
เพราะว่าใหม่นะคะเคยอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเวลา นานเหมือนกันนะคะ ประมาณ ห้าหก ปีประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่แบบว่ามีโรคโควิดเนาะเขาจะเขาบอกว่าเขาจะปิดด่านนะคะ ใหม่ก็กลับมาเนาะหลังจากกลับมาอยู่บ้านก็ไม่ได้กลับไปอีกเลยเนาะตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ไปกรุงเทพไม่ได้ไปเที่ยวอีก ไม่ได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตในกรุงเทพอีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอเราได้ทำ YouTube เนาะแล้วก็พอที่จะมีรายได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้ไปเที่ยว ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งคือน้องหอมหนุ่มนะคะ เป็นคนชวนนะคะ ครั้งแรกก็ไม่อยากจะไปหรอก เพราะว่าครั้งแรกนะก็คือเราเพิ่งทำรายได้จาก YouTube เนาะแล้วก็เป็นเป็นก้อนเป็นก้อนแรกๆที่เราได้เยอะอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยากจะเก็บเงินไว้ก่อนอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็น้องหอมหนุ่มเนี่ยชวนโอ้โหชวนพี่ใหม่เนี่ยแบบว่าตั้งนี้เราวางแผนไปกรุงเทพกันเนาะนู่นนี่นั่นจัดการให้หมดเลยนะคะต้องไปทำพาสปอร์ตนู่นนี่นั่นน้องหอมหนุ่มเนี่ยอยากให้แบบว่าพี่ใหม่ไปด้วยอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อยากจะไปเที่ยวนะคะแล้วก็อยากให้พาพาน้องหยกเนี่ย ไปหาประสบการณ์ไปเที่ยวในกรุงเทพดูนะคะโอ้ครั้งแรกๆเนี่ยใหม่คิดว่าโอ้โหถ้าไปเนี่ยแล้วก็เอาน้องหยกไปด้วยเนาะมันจะแบบอ๋อซุกซักอ่ะเขาเรียกว่าซุกซักก็คือวุ่นวายเนาะวุ่นวายแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะก็เลยไม่อยากจะไปอะไรแบบนี้นะคะพอน้องบอกโอ้ชวนแล้วชวนอีกแล้วก็ไปก็ไปดูอะไรแบบนี้เนาะลองไปดูสักครั้งว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ พอได้ไปก็เออ ก็ดีนะคะน้องหยกก็ไม่งอแงแล้วก็เป็นแบบว่าไปที่ไหนก็ลุยทุกที่เลยไม่ว่าจะร้อนหนาวนะคะนางลุยทุกที่เลยไม่งอแงร้องไห้เลยนะคะพอถึงเวลากินนางก็กินอะไรแบบนี้เนาะอีกอย่างคือใหม่คิดตลอดเลยนะคะก่อนที่จะไปกรุงเทพครั้งล่าสุดเนี่ย คิดอยู่ตลอดเรื่องการกินของน้องนะคะว่าน้องจะกินยังไงเพราะว่าน้องได้ประมาณ แปดเดือนเก้าเดือนเองเนาะว่ายังกิน ไม่ปกติเหมือนผู้ใหญ่อะไรแบบนี้เนาะ ใหม่ก็ต้องแบบไปหาซื้ออะไรต่างๆแบบนี้เนาะหาซื้อข้าวต้มข้าวเหลวๆอ่ะก็ไปเอ่อซื้อไปด้วยแล้วก็ ห่วงเรื่องการกินกินของน้องนะคะ แล้วก็ห่วงเรื่องการแบบว่าเดินทางว่าน้องจะงอแงไหมน้องจะไม่สบายไหมบางทีอะน้องอยู่บ้านเนี่ยไม่สบายเนี่ยน้องก็จะแบบงอแงตลอดอะไรแบบนี้กลัวจะเป็นแบบนั้นมากเลยใครๆก็ห่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเนาะก็บอกว่าให้โตก่อนนี้ก่อนไหมค่อยไปไหมเดี๋ยวไปเกิดไม่สบายขึ้นเนี่ยเพราะว่าอากาศที่ประเทศไทยเนี่ยมันร้อนมากอะไรแบบนี้นะเพราะว่าที่เชียงตุงเนี่ยอากาศเย็นเนาะเดี๋ยวจะไปแล้วก็จะแบบไม่อากาศมันร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่สบายอะไรแบบนี้เนาะแต่น้องเนี่ยคือไม่เป็นอะไรเลยนะคะ คือยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาเลยอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีความสนุกสนานกับเราไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะใหม่กับพี่นนท์ก็แบบช่วยกันเอานะคะพ่อของน้องหยกก็คือจะแบบหาบของไอ้ลุมตุมติมเต็มไปหมดตามที่ทุกคนเห็นในคลิปนั่นเองนะคะว่าการเดินทางไปกับลูกเนี่ยมันจะลำบากขนาดไหนมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะที่เดินทางไปกับลูกอะไรแบบนี้เนาะมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยนะคิดว่ามันจะแบบว่าไม่เยอะอะไรขนาดเนาะที่แบบว่าอุลุมตุมติมขนาดนั้นเนาะแต่พอไปเนี่ยอะไรก็ต้องเอาหมดไม่ว่าจะเป็นเพนเพิร์ดเสื้อผ้า เวลาเปลี่ยนกินข้าวหรืออะไรแบบนี้เนาะก็ต้องเตรียมไปอีก <laughs> บางทีไม่พอใช้นะคะเราต้องไปซักเอาที่หน้างานอีกนะคะเพราะว่าที่เราพักอ่ะเขาก็มีเครื่องซักผ้าอะไรให้เนาะก็คือซักเสื้อผ้าในนั้นแหละซักแล้วก็ตากในห้องเลย <laughs> เต็มไปหมดเลยนะคะบางทีเราใส่ไม่พอนั่นเองเนาะเพราะว่า ไปนู่นไปนี่บางทีน้องหยกอ่ะคือเขายังเป็นเด็กอะเนาะเขากินข้าวอะไรแป๊บนึงก็เลอะแล้วบางทีน้ำมุงน้ำลายอะไรต่างๆมันก็เลอะมันก็ต้องเปลี่ยนเวลาเลอะอะไรแบบนี้เนาะก็แต่เราก็ลุยนะคะเราก็สู้ไปตลอดเลยนะมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะคะจากที่เราไปเที่ยวแบบว่าคนเดียวแล้วก็พาครอบครัวหรือว่าลูกไปเนี่ยมันก็จะเป็นคนละฟิลกันนะเนาะ ถ้าทุกคนนะคะมีประสบการณ์อะไรยังไงบ้างนะคะในการพาลูกไปเที่ยวกรุงเทพเป็นยังไงนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะในคลิปนี้เนาะ ที่ไปมากที่สุดก็คือประเทศไทยนะคะที่เราไปเยอะมากที่สุดอะไรแบบนี้เนาะจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสาวใหม่เชียงตุงนะคะบ๊ายบาย